ยิ่งให้ยิ่งได้นักร้องสาวชื่อดัง ซื้อบ้านใหม่ให้ผู้จัดการ พร้อมเงินสดครึ่งล้าน ยิ่งนับวันยิ่งปังและสวยมากขึ้นมากๆสำหรับตั๊กแตน ชลดา โดยเราจะเห็นผลงานมากมายหลากหลายด้านของเธอ และเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของเธอผ่านอินสตาแกรม เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเธอได้แจกโบนัสให้ทีมงานแบบจุกๆ และเซอร์ไพรส์ซื้อบ้านให้ผู้จัดการคนเก่งของเธอ ล่าสุดสาวตั๊กแตนทุ่มเงินสด 500,000 บาท ให้ผู้จัดการอีกครั้ง เพื่อเป็นค่าตกแต่ง ค่าเฟอร์นิเจอร์ของบ้านหลังใหม่ โดยเธอโพสต์อินสตาแกรมบอกว่าให้แล้วให้อีกคนมันปัง ยิ่งให้ยิ่งได้จัดให้ผู้จัดการอีก 500,000 ค่ะเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านใหม่ หวานหวานจงตั้งใจรับงานอย่างหนัก